สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้มาหา เลี้ยงควายพี่น้องออกบ้านแล้วพี่น้องมาเห็นควายงามเพิ่นหลายหลายเต็มทงเต็มท่าอยู่ก็เลยมาเลี้ยงควายน้ำตาแล้วก็ขออนุญาตเราถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อพี่น้องครับนี่ อยู่ภูเขานี่วิวสวยขนาดเลยครับ ถามเราแล้วแล้วว่าภูเวียงได้พี่น้องภูเขาลูกเนี่ยพี่น้อง เป็นควายไล่ทุ่งครับแต่ว่า บ่แม่นควายพื้นบ้านเด้อพี่น้องควายพัฒนาควายงามพุ่นนี้ครับแต่ละโตของเรานี่ ราคาเครื่องล้านก็มีเด้อพี่น้องครับนี่ พี่น้องอยากรู้ว่าเราเป็นผู้ใดกับมาเนี่ยมารู้จักพร้อมกันกับผมเนี่ยตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ครับ ผมพ่อกองครับ ชื่อเล่นชื่อแท้กับชื่อประเสริฐครับ อยู่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับโอ้เป็นเกษตรกรเลี้ยงควายหลายไงบ่ครับของชุมแพเฮาเนี่ยตา
ครับครับมี คอกผมนี่ละที่ขาย
อยู่ใกล้ ใกล้ภูดีเนาะบรรยากาศเป็นตาเลี้ยงเนาะตาเนาะ
ครับ
เพราะว่าผมออกจากอำเภอบ่ไกลเด้ว่าหันแม่นบ่ใกล้ๆหนึ่ง
ครับประมาณ บ่หกโลคุณบอกจากถนนดำมา
เจ้
ครับผม
เอามันก็บ่ไกลนี่ล่ะซ้ำนี่
หกโลครับ
เป็นเกษตร
แต่ทางหักดี
เกษตรกรเลี้ยงควายมาจากปีแล้วตาเจ้าอ่ะ
ครับปีที่สี่แล้วครับ
ปาดปีที่สี่ยังมาควายเต็มทงอยู่แต่ได้ซื้อมาจากแม่ครับได้จากตัวแล้วตอนนี้
ซื้อมาตอนแรกก็สามสี่แม่นี่แหละแล้วก็ออกลูกแม่ก็ขายเรื่อยซื้อเรื่อยครับ
เจ้ อืม ครับแต่ก่อนเฮ็ดจังไดอยู่ครับคืออยากมาเลี้ยงควายน้ำเพิ่นซะนะ
แต่ก่อนก็ ทั้งไป ผ่านประเทศนอกเนี่ยแล้วก็มา ขายของอยู่บขสเนี่ยเป็นเบี้ยๆก็เลยออกมาอยู่ทงอยู่ท่าสบายใจดีครับ
หากอาชีพมาเลี้ยงควายเลยเป็นบ่
ครับ
เนี่ยบันดาลใจคือว่าอยากอิสระบ่ตา
มักอิสระ
ครับก็เลยได้เงินเก็บมาจากทำงานเมืองนอกมันบ่
ครับ
ก็เลยมาเลี้ยงควายเลย
ครับ
เป็นพ่อค้าแล้วก็บ่แจ่มแม่นบ่
ครับ
ตอนนี้ก็มีควายในครอบครองจากตัวตาเจ้า
ยี่สิบครับ
ปานไปอยู่ใส่เนี่ยยี่สิบป้าตาพายยามสิพาไปน้ำบังควายเจ้า
ป่ะ
นี่ตัวนี้เด้งามๆนี่เด้ตาแม่นบ่
<laughs> แม่นครับ
โอ้นี่แม่แม่กกแม่เข้าบ่ตาเนี่ย
แม่กกแม่เข้าครับ
ปาดควายสายพัฒนานี่พี่น้องเคยวัดความสูงเพิ่นจากเทียบ่ตาเนี่ย
ครับ ร้อยห้าสิบห้าครับ
ปาดร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ตัวเนี่ย
ครับ
โอ้พี่น้องมันควายสูงร้อยห้าสิบห้าปล่อยไล่ทุ่ง
ครับ ครับ
พุ่นนะครับไปแล้วเพิ่นสิตื่นผมบ่เนี่ยตา
ครับ บ่
โอ้โหสูงร้อยห้าสิบห้าแม่พี่น้อง
คันคันบ่จับเสียบ่
ควายงามเกรดพรีเมียมด้วยครับเอามาเลี้ยงแบบไล่ทุ่งมันบ่ตา
ครับเดี๋ยว
บ่ต้องกักซื้อฟาร์มไว้มันมีซื้อฟาร์มน้ำเพิ่นบ่ตาเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอยู่ครับจากกิจฟาร์มครับอย่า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 
จากกริดฟาร์มอำเภอชุมแพเนี่ยเนาะ
อย่าอย่าเอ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 า
ค้นหาในเฟซบุ๊ก ในอย่างเห็นบ่ตา
อย่าอย่าอย่า
โอ้แม่แม่ควายเราบ่นึง
เห็นครับ อย่าอย่า
ช้างมันโทษตาปล่อยไปเลย เพียเอาขึ้นมาเพียมันสิไล่มันสิย่างไว้พวด
ครับ
ตัวตันๆต้นหน้านั่นเด้ตาจะสูงเท่าใดนั่นน่ะ
หมู อันนั้น สูงร้อยสี่สิบนี่วะครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะแต่ตัวนั้นตันดีกว่า
ยัดยัดเอาหมูเอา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 
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าได้พี่น้องครับเนี่ย
เอาเอาเอา ครับครับเอาเอาหมูเอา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 
โอ้เขาก็งาม
เอาเอาเอา
มันนั่นรู้จักเราอยู่แต่ว่าผมเป็นคนแปลกหน้าเด้พี่น้องมันสิแล่นหนีคนแปลกหน้า
เอาเอาเอาอย่าอย่ายัด ยัดยัด
คน
ย่านเพิ่น
บ่อยากเป็นนางเอกสร้างเพิ่นโนตาให้เพิ่นท้ายไกลๆเอา
ครับ
แสดงว่าสองตัวนี่ที่เป็นไฮไลท์ประจำฟาร์มมาตา
แมนครับ
โอ้แม่กกแม่เข้าใหญ่เลยพี่น้องครับ แต่ว่าได้ข่าวว่าเรา มีควายสายต่างประเทศผุนเด้มือเนี่ยผมนำหาย้อนสายต่างประเทศแล้วนี่เด้พี่น้องครับนี่ เป็นเกษตรกรเลี้ยงไล่ทุ่งแนวใดคืออยากได้เลี้ยงควายสายต่างสตาเจ้าอ่ะ
พอ สายมัน
นี่ตัวนี้มันบ่
ครับซุ้มนี่เป็น ควายมูร่าเป็นควายจั๊บเอามาเลี้ยงแบบ
ตีทั้งมูล่าทั้งจับเลยตี
ครับ
มีจากโตครับสายต่างอยู่ในฟาร์มเจ้านี่
มีอยู่
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่เห็นหน้าเบิ่งดี
ห้า หกเจ็ดแปดแปดตัวครับ
คุณตัวหนึ่งพี่น้อง ป้าพูดหนาแม่นเบิ่นวันนี่
แมนครับแปดตัว
แปดตัว แปดตัวพี่น้องครับหนึ่งคือได้ติดเบอร์ใบหูพร้อมแต่ตานี่ไหม
โอ้มาแต่ฟาร์ม
อันนี้มูล่าคือจับเนี่ย
จับวะ
โอ้หางล่ามขีดดินเลยพี่น้องผมท่ายอยู่เทิงโน้นได้กับควายอยู่ให้นา <laughs> ว่าอยากลงไก่มันมันสิคุ้มผมพี่น้อง
กำลังท้อง
โอ้ได้เลี้ยงสองคนเลยติดตามมือเนี่ย
ครับ
ที่อันนี้กับอันนี้กับมูล่าที่ไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ยป้าตามันค่อยบกคุ้มว่ะ
แมนแมน
เป็นยังไงคือได้เลี้ยงควายต่างประเทศแต่ว่าสู่เพิ่นฟังดูเนี่ย
พอ
แรงบันดาลใจแบบใดที่แรกอะ
ออกมามันก็ให้ลูกดีเพิ่นก็เอาไป หลายคนอยู่ครับไปทั้งอุดรเนี่ย
โอ้
ทั้ง กรุงเทพอย่างอะไรทั้งไอ้อย่างก็
มันซื้อง่ายขายคล่องตี
เอียงนี่เถอะ ซื้อง่ายขายคล่องเพิ่นเอาไปหลายแล้วเอาไป
โอ้เจ้าเจ้าเลี้ยงแบบสไตล์ในห้อยตีซุมือเนี่ย
แบ่ง ครับ
เจ้า
แบ่งปันผู้ใดอยากได้ครับ
โอ้ผู้ใดอยากได้มันน้ำซื้อเอาเลยแต่ว่าบ่ได้เอาไปตลาดดอกแม่นบ่
แม่นครับบ่ไปตลาดจากเที่ย
คนน้ำหาในบ้าน ปาด
ขายตั้งแต่อยู่นาอยู่อย่างไรเพื่อผู้ใดอยากได้เพิ่นมาจอง
ควายเกียรติพรีเมียมพุ่นแม่โอ้ต้องเลี้ยงสองคน
ราคา ต่อรองกันได้เบิด
ที่อ๋อนี่ไงไงสวัสดีครับต้องเลี้ยงทั้งสองคนเลยเนาะนี่สวัสดีครับเลี้ยงสองคนควายเราหลายบทพูดซุ้มหนึ่งอยู่พูน โอ้ยอยู่ทั่วเทียบทั่วแดนเลยนี่แม่บ่มีเนี่ยที่ฟาร์มติดตาของเจ้าอ่ะ
มีอยู่ครับ
โอ้อันนี้บ่มีนี่สายตั้ง
แต่ปล่อยมากลางทุ่งเพิ่นบ่ทันได้เลยอันนั่น
ที่ เอาเขามันไปใส่ข้างนึงทันอย่างนี้ตามันไปทางใด
เขามันหัก
โอ้มันซ้นกันติ
เขามันหักก็ถึงห่างก็ขาดมาแต่น้ำเขา
นี่พี่น้อง สายตั้งพี่น้องเราว่าเราซื้อง่ายขายคล่องเราก็ได้ได้เลี้ยงมันบ่ใหญ่ แต่ว่าเราสิขายอยู่เด้พี่น้องมีหลายตัวอยู่แล้วว่า
ขายขาย
ผู้ใดสนใจสายตั้งขึ้นเราก็ค่อยหลังไม้มาหาเราเด้อพี่น้องตอนนี้ผมถ่ายบรรยากาศการเลี้ยงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
มาละมามาเอาพี่เอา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 ยกยกยก
โอ้ไอ้หยกลูกลูกชายเจ้าใบหยกพี่น้องกว่า ป้าพอพันประจำฟาร์มเรา
มาจากกัน ทั้ง อย่างก็ไรที่ดังๆทั้งเพิ่นเอาประกวดแข่งกัน
โอ้อายุจากปีก็ตาเนี่ย
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าที่เนี่ย
ครับยังไม่เต็มซี่
ป้าดไอ้หยกก็สิ
ครับ
พออีแม่ข่อยไว้พี่น้องเบิ่งควายประจำฟาร์มเราเลย
ควายก็บ่ได้กินหัวอาหารปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ <laughs> สองโมงสามโมงค่อยปล่อย
เลี้ยงธรรมชาติปานนั้นก็ยังงามยังรออยู่ เบิ่งแข้งเบิ่งขาด้วยพี่น้องโอ้อัตลักษณ์พ่อพันธุ์มาเต็มเลยทายแบบไหนขีดตมนี่บ่ได้เสริมรอได้เนาะตาเนาะ
ครับ
หัวอาหารก็บ่ได้กินแม่พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ
บ่หัวอาหารก็บ่ได้กินธรรมชาติ
อืมไข่ก็เสมอกันดีพี่น้อง เขาตั้งชื่อว่าไอ้หยกด้วยครับนี่ ลูกชายเจ้าใบหยกอายุสามปีกว่าอย่างมาโตใหญ่แถพี่น้องเบิ่งด้วย แต่ว่าอัตลักษณ์มาเต็มยุ่นบ่ตาตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ ตาเต็มแจ่มจ้ำ
พอขึ้นนอกรถตาสามปีแม่นี่แม่
ครับสามปีปีนี้ละขึ้นปีกายยังบ่ขึ้นปีกายยังย่าน้อีนั่นอยู่
โอ เอ๊
ย่านอีความพุ่นอ่ะ
ย่านตัวแม่อยู่ <laughs> ป้าพี่น้องเบิ่งดูครับนี่ขันแล้วรูปประวัติผมสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งดีๆหรอกครับเบิ่งบัว
ยังย่านเขาปีนี้กล้าสู้เขา
โอ้เกษตรกรกับมาผสมน้ำเลี้ยอยู่หรอกว่าที่ตา
ครับมีเพิ่นมาผสมอยู่
กว่าครับเป็นพ่อโลกประจำฟาร์ม
อันนี้เพิ่นว่าจะเอามาอีกบ่ทันมา
ผมผมมีตัวเดียวเล่นบ่ตาพ่อพันธุ์เจ้า
ครับ
แต่ละซุ้มหนึ่งไปใช้วิธีดีแม่ไทยอันนั้นกับมูล่าติตา
ครับหมูละ
นั่นพูดแบบว่าน้องมูล่านี่กับมูล่า แต่ว่าในคอกนี่ผู้ใดอยากได้ตัวใดก็มันน้ำตามจีบแล้วเอาเด้อมันบ่ตาเราอยากขายเบิดละมันบ่
ครับ ครับ
บักโตดนี่เทบ่ขายหรือบักโตดเนี่ย
ต่อรองได้ ขาย
ว่าโตดพอพันเนี่ย
สิขายคือกันเพราะว่ามันปีนี้เลี้ยงบ่เลี้ยงบ่ไหวปีนี้ก็เท่าไรแล้ว
โอ้ อืมเท่าไรแล้วได้เลี้ยงสองคนแล้วมันบ่
ครับ
บ่ได้มีเนี่ยที่ไว้จำกัดไว้ตีตาย้ำย้ำแรงๆไปเลี้ยงเถอะ
ของเจ้าของยี่สิบเจ็ดไร่พุ่นละอยู่นะอันนี้มาเลี้ยงขอเลี้ยงของเพิ่น
อืม โอ้ช่วงนี้เนาะ
เพิ่นยังบ่ทันได้ไถนา
เออพอดีเพิ่นบ่นไถนาแต่ว่าที่เจ้าของก็มีอยู่พุ่นน่ะตีนภูพุ่นติ
ครับ ยี่สิบกว่าไร่ยี่สิบเอ็ดไร่
ปาดพุ่นน่ะล้อมหัวไว้เบิดแม่นบ่ตา
ล้อมหัวล้อมหยังไว้
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งวิวสวยบ่วิว พุ่นน่ะอันนี้ก็ป่าสาธารณะติดตานี่
ครับภูเป็นภูพนัง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ต่อไปภูนกยุงครับ
สนุกเลี้ยงด้วยสันเนาะแต่ว่ามันก็แย้งแน่เบิ่งมันอยู่ตัวเทียบตัวเด่นใกล้ป่าอ้อยเพิ่นเนาะตาเนาะ
ครับสนุกเลี้ยงคอไปเลี้ยง ครับ
เดี๋ยวครับมาเบิ่งดูแต่ละแม่นี่
ตัวนั้นบ่เป็น เฮ็ดย่างมั้ย้
นี่โอ
จ้ะ
แม่นี่แม่ตามันสูงเท่าไหร่น่ะ
สูงร้อยห้าสิบกว่าครับ
เนี่ย ปาดพ่อปันควายผู้นวนี่แม่
ท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
ทับตัวใดไว้ครับเนี่ย
ทับไอ้ มังกรขาวครับ
โอ้ทับควายเผือกเลย
ครับทับควายเผือกไว้
ปาดเอาจับมาทับควายเผือกมันสิลูกออกมาสิเป็นแนวใดล่ะตาบัดนี้ โอ้ตันจูรูเลยตัวเนี่ย สายจับพี่น้อง
ท้องได้เจ็ดเดือนนี่ละ
โอ้ใกล้จะเห็นผลงานแล้วด้วยสันเนาะ
ครับ
ปวดพี่น้องเบื้องหน้าตาเพิ่นดู <laughs> มันก็สิระแวงคนต่างถิ่นจังหน่อย <laughs> โอ้ตัวนี้ก็มีเนี่ยมีหนังก็สู้ตัวด้วยนะเนาะตา
ครับ
แต่ว่าของควายไทยน่ะอ้วนดีอยู่มันกินยา
ท้องท้องเจ็ดเดือนพร้อมกันแล้วนะอีนั่นค่อยทับบักยกไว้นะ
โอ้เจ็ดเดือน มีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
พักมาห่มเถอะ
อันนั้นเลี้ยงเลี้ยงสายตั้งกับสาย
เดี๋ยวลูกมันน่ะได้สองเดือน
ในประเทศนี่อันใดเลี้ยงง่ายกว่ากันตาทำให้เป็นกระให้ความรู้ท่านผู้ชมเบิ่งดูเนี่ย
มัน
อันใดเลี้ยงง่ายเอา
กันสมมุติว่าบำรุงหัวอาหารกระจับ
จับง่าย
จับง่ายบำรุงหัวอาหารอ้วนเลี้ยงลูกดีน้ำนมดี
ครับแล้วเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่เด้สู้
ธรรมชาติสู่ควายบ้านบ้านเขาพอได้
สู่ควายบ้านเขาบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ
เจ้าคือได้แต่ตัวผู้เทตานี่แม่
ได้ตัวผู้สองอย่า
ชี้ตัวนี้ตัวผู้บนต้นนี่แม่
อย่าอย่าอย่า
คุณน่ะพี่น้องเบิ่ง
ตัวผู้เบิด
ควายควายบ่ได้อยู่ในคอกเพิ่นบ่อยากเป็นพระเอกให้เลยครับคุณน่ะเบิ่งควายเผือกควายดอนก็มีปู๊ดบรรยากาศการเลี้ยงนี่ นางห่อเข่าห่อน้ำได้เอาเข้าไปนอนเว้นในคอกว่าตาเนี่ย
บ่ครับนอนอยู่ห่มไม้
โอ้ซุ้มบักโตดบักโตดนี่ก็สิขายกันสิครับนี่
ขายขายครับ
หน้าตาล้อเราเอากันนั่นลูกทั้งใดครับตัวเนี่ย
ลูกไอ้ อย่างน้อพอมันจำบ่ได้ว่า
อืม
ทับ
แสดงว่าขันแม่นคลิปเปิดราคาก็คือเปิดยกคอกแล้วเนี่ยเนาะตาเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากได้กับวันน้ำหาแล้วเอาเด้อครับนี่ผมก็ไทยถามข้าวถามข้าวเลี้ยงควายต่างประเทศนี่พอพันเราพี่น้องกว่า
อ่า
โอ้เราเลี้ยงแบบไล่ทุ่งแต่ว่าแต่ละโตของเรานี่ สุดยอดอลังการอีหลีครับ มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ตัวใดก็มาซี่เอาคือจังในตลาดนัดนี่แหละครับ <laughs> เราเป็นไรควายมาท่อนกันแล้ว พุ่นละแม่ใหญ่ก็โมอยู่ไกลๆพอพี่น้องพูนควายไทยพุ่น ต่ำคอมมอมอยู่
อ่ะ
แล้วก็มีสระน้ำไห้น้ำนาควายเพิ่นก็อยากนอนน้ำ
กินไปแล้วเท่า
ผู้ใดอยากได้หมูล่าก็ขายอยากได้จับก็ขายควายไทยก็ขายเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มา มาเรียกมาหาเอา
ควายดอนก็ขาย
อันอันนี้อยู่บ้านยังก็ตาเนี่ย
บ้านหนองไผ่ครับ
บ้านหนองไผ่อำเภอชุมแพเขาเนี่ยเนาะ
ครับบ้านหนองไผ่บ้านหมอลำน้องไม้เมืองชุมแพล่ะ
โอ้นี่บ้านหมอบ้าน
บ้านของหมอลำอย่าง
บ้านของคณะหมอลำดิเนี่ย
ลุงก้าวที่ ครับ
นี่เบอร์โทรฝากเพิ่นบ่ตาเจ้าจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
นี่อยู่ครับจำได้
เอาฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยค่ะเพิ่นอยากมาเล่นน้ำเจ้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เจ็ดหกสองแปด
เจ็ดหกสองแปด
ครับ
พกตลอดบ่โทรศัพท์อ่ะ
ครับ
<laughs> เมื่อผมโทรไปเบอร์อีกเบอร์หนึ่งมันบ่ติดเด้เนาะตามันบ่
เงินเงินของลูกชาย
ผมลงบ้านพี่น้องผมหาแล้วบ่เห็นบ่สิเห็นมาถามข้าวพ่อกันพอดีแม่โอ้จะเป็นโศกอยู่ด้วยซั่นดอกแต่มันครึ้มคือฝนสิตกแท้ตาได้ไหม
ครับ
อืมแต่ว่า
เมื่อวานนี้ก็ตก
อาจผมสิให้เราเปิดราคาเป็นกรณีพิเศษก็ได้เด้อพี่น้องคลิปนี้เป็นมาสอบถามข่าวมาเบิ่งบรรยากาศเนาะตาเนาะ
ครับ
การเลี้ยงแบบไล่ทุ่งแต่ว่าควายบ่แม่นราคาไล่ทุ่งเด้อพี่น้องแต่ละโตนี่เกินเกินมาราคาต่ำสุดนี่บ่ธรรมดามันบ่ตา
ติดต่อกันได้
จังแม่แม่เผือกก็ แม่ลูกสิเอาประเมินราคาเท่าไหร่เอาแม่ลูกจังซี่
ก็ที่แสนแสนเอ็ดนี่ละ
เพิ่นสูงเท่าใดครับตัวนี้
สูงร้อย สามสิบกว่าบ่วะ
ลูกเพิ่นไปทางใดแล้วล่ะบ่
ลูกมันน้อยๆนี่ไอ้ดอนข้างกันนี่
ลูกตัวผู้ติ
ตัวผู้
นั่นพี่น้องลูกเพิ่นน่ะเห็นบ่
ท้องแล้วท้อง
ท้องอีกแล้ว
ท้องอีกบักกันใบยกเลยละท้องได้สองเดือนกว่าแล้ว
โอ้ท้องกับพระเอกประจำคอกเนี่ย
ครับทับเปิดมัน
โอ้พระเอกแม่พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วพี่น้องค่อยเบิ่งรอติดตามในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวอาจจะมีการเปิดราคาพิเศษให้เราก็ได้พี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ผู้ใดมากกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
นั่นแหละลูกมัน